สวัสดีพี่น้องเกรียนกีฬาชาวไทยวันนี้ เรามาอัปเดตผลการแข่งขันและสถานการณ์ของทีมชาติไทยในการสู้ศึกลูกยางหญิงชิงแชมป์โลก 2022 ณ ประเทศเนเธอร์แลนด์และโปแลนด์ หลังจากที่นัดแรกทีมสาวไทยสามารถดับมั่นทีมอันดับที่ 6 ของโลก และทีมเต็งหนึ่งของกลุ่ม B อย่างตุรกีได้สำเร็จ ซึ่งในนัดที่ 2 นี้ถ้าทีมสาวไทยยังคงรักษาฟอร์มเดิมเอาไว้ได้ และยังสามารถเอาชนะทีมเจ้าบ้านอย่างโปแลนด์อันดับที่ 13 ของโลก ซึ่งต่ำกว่าตุรกีถึง 7 อันดับ และสูงกว่าไทยแค่อันดับเดียว ก็จะทำให้อันดับโลกของทีมสาวไทยขยับสูงขึ้นในทันที และมีโอกาสที่จะเข้ารอบสูงกว่าทุกทีมในสาย แต่น่าเสียดายที่นัดนี้ ไทยไม่สามารถรักษาฟอร์มเดิมเหมือนกับเล่นกับตุรกีที่เราเพิ่งเอาชนะหมาดๆเอาไว้ได้ ก็เลยทำให้ถูกทีมเจ้าบ้านโปแลนด์ทุบไป 3 เซตรวดด้วยสกอร์ 25-17 ทั้ง 3 เซต เล่นเอาเซียนหวยได้เฮไปตามๆกัน และถ้าใครได้ติดตามรับชมการแข่งขันในนัดนี้ก็จะเห็นได้ว่าทีมชาติไทยนั้นเสียบอลง่ายเกินไปและผิดพลาดกันบ่อยหลายจังหวะ โดยเฉพาะจังหวะแรกที่ทีมชาติไทยแทบจะเรียกว่าเก็บบอลไม่ได้เลย ไม่เหมือนกับนัดที่ไทยเจอกับตุรกีทำให้ค้านต่อความรู้สึกของกองเชียร์ไทยและชาวโลก เพราะดูจากฟอร์มการเล่นแล้วไม่สมกับที่ไทยเป็นทีมที่เพิ่งชนะทีมเต็งหนึ่งของสาย B อย่างตุรกีมาได้ และถ้าเราจะอ้างว่าเราแพ้โปแลนด์เพราะเสียเปรียบด้านรูปร่างก็คงไม่ใช่ เพราะเราก็เพิ่งเอาชนะทีมตุรกีที่มีรูปร่างยักษ์มาหมาดๆแถมมีดีกรีสูงกว่าโปแลนด์อีกต่างหาก หรือถ้าจะโทษสภาพดินฟ้าอากาศการเดินทางการปรับตัวกองเชียร์หรือความเป็นเจ้าบ้าน ก็ควรเป็นเพียงแค่ข้ออ้างของกองเชียร์ที่มีไว้ปลอบใจทีมของตัวเองหลังจากพ่ายแพ้เท่านั้น แต่ไม่ควรเป็นข้ออ้างของทีมนักกีฬา และทีมสตาฟโค้ชที่จะยกมาอ้าง เพื่อปฏิเสธความรับผิดชอบในข้อผิดพลาดและข้อบกพร่องของตัวเอง เพราะจะทำให้ทีมหยุดการพัฒนาและไม่สามารถยกระดับมาตรฐานทีมตัวเองให้สูงขึ้นได้ และสุดท้ายก็จะมีสภาพไม่ต่างอะไรไปจากกีฬาลูกหนังที่ลุ่มลุ่มดอนดอนผีเข้าผีออก และถ้าทีมชาติไทยยังคงทำการบ้านน้อยกว่าคู่แข่ง ยังคงเล่นฟอร์มขาดขาดหายหายอยู่เหมือนเดิม เช่นเดียวกับในแมตช์นี้ในการแข่งขัน นัดที่เหลือทีมไทยก็อาจจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก เพราะอาจจะมีโอกาสตกเป็นฝ่ายแพ้รวด จากการที่หาท็อปฟอร์มตัวเองไม่เจอ และสุดท้ายก็เป็นทีมที่ได้ควงแขนกันกลับบ้านไม่ได้ไปต่อพร้อมกับทีมร่วมทวีปร่วมสายอย่างเกาหลีใต้ก็อาจเป็นได้ เพราะเราต้องไม่ลืมว่าการที่เราเอาชนะทีมที่เหนือกว่านับว่าเป็นเรื่องที่ยากแล้ว การรักษาท็อปฟอร์มและระดับมาตรฐานของตัวเองเอาไว้ นั้นยากยิ่งกว่า เพราะการที่เราเอาชนะทีมตุรกีที่มีดีกรีอันดับท็อป 10 ของโลกมาได้นั้น ไม่ใช่เรื่องง่าย และไม่ได้มาเพราะความฟลุกหรือว่าโชคช่วย แต่เป็นเพราะเราวางแผนและทำการบ้านไปดีกว่าคู่แข่ง และการที่โปแลนด์ชนะเราได้อย่างง่ายดาย3เซตรวดแบบไม่สูสีในแมตช์นี้ เหตุผลหลักก็เป็นเพราะเขาเห็นข้อผิดพลาดของทีมตุรกี และมีเวลาทำการบ้านแก้เกมมาดีจนสามารถดับมั่นทีมสาวไทยเอาไปได้ เหมือนกับทีมสาวไทยที่ดับมั่นตุรกีในแมตช์ที่ผ่านมา ครับนี่ก็เป็นเพียงทัศนคติและความเห็นส่วนตัวของแอดมินเท่านั้นนะครับ จะถูกหรือจะผิดประการใดก็ขออภัยเกรียนกีฬามาณที่นี้ด้วย สุดท้ายไม่ว่าจะยังไงก็คงต้อง คอยตามชมตามเชียร์เป็นกำลังใจให้ทัพทีมสาวไทยของเรากันต่อไปละครับ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นกันยังไงบ้าง ร่วมแลกเปลี่ยนแสดงความเห็นกันเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมคลิปนี้ และถ้าชื่นชอบช่องของเรานะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ พบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ